สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาตินะครับ ประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ต้องใช้ระยะทางเท่าไหร่ครับคุณไตรรัตน์
ระยะทางก็ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ต่อไปเราก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินทางขึ้นไปชมว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้าง มีสถานที่อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ครับ เราก็ จะพาท่านเดิน ขึ้นไปตอนนี้เลยครับ
ครับผม ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ภูบาทนะครับ ที่จะพาไปชมก็จะมีทั้ง วัดลูกเขยนะครับหอนางอุสาวัดพ่อตา หีบศพพ่อตานะครับ หีบศพนางอุสาบ่อน้ำนางอุสาแล้วไปผาเสด็จแล้วจะพาเที่ยวชมอะไรครับ ภาพเขียนสีใช่ไหมครับเจรัต
ใช่ครับ
จะมีภาพเขียนสี โบราณนะครับ โบราณมากครับจริงๆ ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมก็จะมีบันทึกเป็นภาพเขียนสีของคนสมัยก่อนเนาะตรงนั้นเขาเรียกว่าถ้ำวัวถ้ำคนนะครับ ก็จะพาไปชมกันอ่ะ ไหนๆก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดินทางกันเลยดีกว่าไป
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาภูพาน ครอบคลุมพื้นที่ 3,430 ไร่ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติที่มีชื่อว่า ป่าเขือน้ำ ตั้งอยู่บ้านติ้ว ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทแห่งนี้ ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อราว 2,000 ถึง 3,000 ปี มีการค้นพบภาพเขียนสีมากกว่า 30 แห่ง ยังพบการดัดแปลงโขดหิน และเพิงผาธรรมชาติ ให้กลายเป็นศาสนสถานของผู้คนในสมัยวัฒนธรรมทวารวดี ลพบุรี สืบต่อกันมาจนถึงวัฒนธรรมล้านช้าง
ตอนนี้ก็เราได้มาถึง ผาเสด็จนะครับ ถือว่ามีความสวยงามเลยทีเดียว
ครับผม
นี่นะครับคือ มรดกโลก แต่คนยังไม่ ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ ยังไม่ค่อยมา มีคนเยอะ ทำยังไงถึงจะให้คนมาท่องเที่ยวเยอะ คุณปัญญา
ครับ
มีแนวคิดยังไง
อ่า
การรณรงค์ยังไงครับให้กลับมาเที่ยวในถิ่นบ้านเราของจังหวัดอุดรชาวอำเภอบ้านผือเรา
ครับซึ่งตรงนี้อาจจะถูกหลงลืมไปบ้าง ก็เลยอยากจะมานำเสนอเป็นแนะนำการท่องเที่ยวเนาะของเรา มันเป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วย ไปดู ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ
เป็น
ซึ่ง
ภาพเขียนสีโบราณ
ใช่ครับ ภาพเขียนสีโบราณ ซึ่งยังหลงเหลือจนถึงปัจจุบันให้เราได้เห็นกัน
สภาพภูมิประเทศของภูพระบาท มีลักษณะเป็นโขดหินและเพิงผา ที่กระจัดกระจายอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเกิดจากการผุพังสลายตัวของหินทราย มีเนื้อหินที่แข็งแกร่งแตกต่างกัน นานๆไปจึงเกิดเป็นโขดหินและเพิงผา รูปร่างแปลกๆ ดังที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ปีมาแล้ว วิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้น ดำรงชีวิตด้วยการเก็บของป่าและล่าสัตว์เป็นอาหาร เมื่อขึ้นมาพักค้างแรมอยู่บนโขดหิน และเพิงผาธรรมชาติเหล่านี้ ได้ใช้เวลาว่างขีดเขียนภาพต่างๆ เช่นภาพคน ภาพสัตว์ ภาพฝ่ามือ ตลอดจนภาพลายเส้นสัญลักษณ์ต่างๆ ไว้บนผนังเพิงผาที่ใช้พักอาศัย ซึ่งปรากฏอยู่ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นจำนวนมาก ภาพเขียนสีบนผนังหินเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาให้ผู้คนรุ่นหลังได้ค้นคว้าหาความหมายที่แท้จริงต่อไป